สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 13 Pro Max กันนะครับ เป็นการลดราคาล่าสุดในเดือนมิถุนายนปี 2023 สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 13 Pro Max กันนะครับ เป็นการลดราคาล่าสุดในเดือนมิถุนายนปี 2023 สำหรับ iPhone 13 Pro Max ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ในเรื่องของสเปคนั้นก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากๆ เทียบเท่ากับ iPhone 14 Pro Max เลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของราคาปัจจุบันก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ท่านที่อยากจะซื้อ iPhone 13 Pro Max มาใช้งาน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับ เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อน มีหลายร้านเลยนะครับมาให้ได้เลือกซื้อกันสำหรับร้านแรกนะครับขายโดยทาง Apple ซึ่งเขาก็จะมาขายผ่านทางแอป Lazada นะครับ ท่านที่สั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ผลิตปี 2023 ราคาเริ่มต้นที่ 42,900 บาท ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ ความจุก็มี 4 ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ อยากจะแนะนำให้เลือกเป็น iPhone 14 Pro Max จะดีกว่า ลดราคาให้ด้วยนะครับ ราคาถูกกว่า 13 Pro Max ซื้อวันนี้จาก 44,900 ลดเหลือเพียง 40,190 บาท แล้วก็ยังสามารถนำคูปองมาใช้เป็นส่วนลดได้อีกนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อ 14 Pro Max ก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป นอกจาก Apple ขายเองนะครับ iPhone 13 Pro Max ก็จะมีร้านอื่นขายด้วย อย่างเช่นร้านนี้นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็จะเป็นโมเดลไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 33,164 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยนะครับ ภายใน 7 วัน ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากแอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ร้านนี้มีทั้ง 13 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max นะครับ เริ่มต้นที่ 28,000 8,990 บาท ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าดูรายละเอียดก่อนซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจาก Shopee นะครับ ตอนนี้ 13 Pro Max สินค้าหมดทุกร้านเลยนะครับ ถ้ามีก็จะเป็น iPhone 13 Pro ที่ยังมีขายอยู่นะครับ ราคาก็ประมาณ 54,400 บาทสำหรับความจุ 1 เทราไบต์ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายเป็นของร้าน Banana IT นะครับ ซึ่งร้านนี้เขาก็จะมีหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้สำหรับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ความจุ 128 กิกะไบต์ซื้อวันนี้ราคา 39,900 บาท ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หน้าร้าน Banana IT นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max นะครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนปี 2023 ตอนนี้อาจจะมีเหลือให้ซื้อน้อยนะครับ ถ้ามีตอนนี้ก็จะเป็นของ Lazada ที่ยังพอมีบ้างส่วน Shopee ไม่มีนะครับ นอกจาก 2 ร้านนี้แล้วก็จะมีเป็น Banana นะครับ Power Buy หรือว่า Studio 7 นะครับ ยังไงแล้วท่านสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ซึ่งร้านเหล่านี้ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แต่ว่าถ้าอยากจะสั่งซื้อออนไลน์ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ จากทางด้านแอป Lazada หรือว่า Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max เป็นราคาล่าสุดนะครับในเดือนมิถุนายนปี 2023 จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าถ้าซื้อตอนนี้สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับค่ายมือถือค่ายไหนลดราคาให้เยอะที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 13 Pro Max นะครับ ความจุ 128 GB โปรโมชั่นทั่วไปเลยนะครับ เราสามารถซื้อได้ที่ราคา 35,000 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 120 นะครับ เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0% ได้เลย หรือว่าถ้าอยากจะย้ายค่ายนะครับ ก็มีส่วนลดให้อีก 1,500 บาท ลูกค้าทั่วไปนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 32,500 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าใช้เบอร์ dtac อยู่แล้ว หรือว่าเป็นลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 32,500 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 นะครับ โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 34,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 37,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 บาท นี่เป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ส่วนคนที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member นะครับ ก็คือใช้เบอร์ dtac แบบรายเดือนมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไป ซื้อ iPhone 13 Pro Max ได้ที่ราคา 24,900 บาทนะครับ ราคานี้เป็นความจุ 128 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 28,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 32,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท โปรนี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member นะครับ ท่านชอบแบบไหน อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 Pro Max มีให้เลือก 4 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 บาท โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 31,600 ถ้าย้ายค่ายได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ รายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือน แบบแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 31,600 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 บาทนะครับ สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้ง 4G แล้วก็ 5G ใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ส่วนค่าโทร 1,200 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง โปร 1399 ซื้อได้ที่ราคา 33,100 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 900 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ส่วนโปร 1199 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 34,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 100 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ค่าโทร 700 นาที สุดท้ายเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 37,100 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับ สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตทั้ง 4G แล้วก็ 5G ให้มาใช้ 50 กิก ส่วนค่าโทร 300 นาทีนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดจากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 13 Pro Max ตอนนี้มีเหลือเฉพาะความจุ 256 กิกะไบต์เท่านั้น ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนจะมีเฉพาะโปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้าที่ไม่ติดสัญญาหรือว่าเขาขายเป็นเครื่องเปล่านะครับ ราคา 44,000 บาทสำหรับคนที่ใช้เบอร์ AIS แบบรายเดือนหรือว่าแบบเติมเงินก็สามารถไปซื้อได้นะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 256 กิกะไบต์หรือว่าอยากจะซื้อเป็นโปรอื่นก็ลองไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตท่านชอบแบบไหน สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษ จากทั้ง Lazada Shopee นะครับ สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ดูราคาแล้ว ดูโปรโมชั่นแล้ว ชอบของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์มือถือที่เราอยากจะซื้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ